คืนหนึ่งที่หมู่บ้านเล็กบ้านเล็กแห่งนี้ มีเพียงเสียงจักจั่นกับแสงจันทร์ที่ส่องลงบนสะพานไม้เก่า แต่คืนนั้นบางสิ่งกลับเดินอยู่ใต้แสงจันทร์นั้น บางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกของคนเป็น ทุกก้าวที่ได้ยินทุกลมหายใจที่พัดผ่าน อาจไม่ใช่ของคนที่คุณรู้จักอีกต่อไป คืนนี้เมื่อหมอกเริ่มคลุมทุ่ง คุณพร้อมหรือยังที่จะฟังเสียงเรียกจากอีกฝั่งของสะพาน เรื่องคืนพระจันทร์แห่งหมู่บ้าน ลมเย็นพัดผ่านทุ่งนา เสียงจักจั่นดังสม่ำเสมอ กลิ่นดินชื้นลอยมาแตะจมูก แสงจันทร์สีเงินทอดลงบนหลังคาไม้ไผ่ หญิงสาวชื่อมะลิ เดินช้าช้าตามทางดินเล็กๆ เท้าเปล่าของเธอสัมผัสดินที่เย็นและนุ่ม เธอได้ยินเสียงน้ำจากคลองเล็กๆใกล้บ้าน เสียงสุนัขเห่าห่างออกไปในความมืด เธอหยุด หูของเธอจับเสียงบางอย่าง เหมือนเสียงฝีเท้าเบาๆตามหลังมา เธอหันกลับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงเงาของต้นกล้วยโยกไหวในแสงจันทร์ หัวใจของเธอเต้นแรง เธอกลืนน้ำลาย มือของเธอกำผ้าถุงแน่น เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม มะลิเริ่มก้าวเร็วขึ้น เธอได้ยินเสียงลมหายใจของใครบางคนอยู่ข้างหลัง กลิ่นเหงื่อผสมกับกลิ่นดินทำให้เธอรู้สึกเวียนหัว เธอพยายามไม่หันกลับ แต่เงาดำยาวข้างหลังยืดยาวขึ้นเรื่อยๆใต้แสงจันทร์ เธอเริ่มวิ่ง ผ้าถุงสะบัดไปตามแรงลม เสียงฝีเท้าสองคู่ดังสลับกัน หัวใจของเธอเหมือนจะระเบิด ลมหายใจของเธอสั้นและขาดช่วง เมื่อถึงทางแยก เธอหยุดกระทันหัน เธอเห็นบางสิ่งยืนอยู่ตรงหน้า รูปร่างคล้ายคน แต่สูงเกินไป ดวงตาสีขาวสะท้อนแสงจันทร์ ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจ มือของสิ่งนั้นค่อยๆยกขึ้น และเรียกชื่อเธอเบาๆ เสียงนั้นช้าเย็นและแผ่วเบา เหมือนเสียงจากใต้ดิน เธอก้าวถอยหลัง เท้าของเธอเหยียบโคลนลื่น ร่างของเธอล้มลงกับพื้น แสงจันทร์ตกกระทบใบหน้าของสิ่งนั้นเต็มๆ มันคือใบหน้าที่เธอจำได้ดี ใบหน้าของพี่ชายที่ตายไปเมื่อสามปีที่แล้ว เรื่องคืนพระจันทร์แห่งหมู่บ้านตอนต่อ มาลิจ้องมองไปที่ใบหน้าของพี่ชายที่เธอรักและคิดถึง หัวใจของเธอสั่นรัว ริมฝีปากของเธอสั่นไหว เธอพยายามพูด แต่เสียงไม่ออกจากลำคอ พี่ พี่คองอ เธอพูดได้เพียงเท่านั้นก่อนที่เสียงของเธอจะหายไปในอากาศ พี่ชายของเธอยืนอยู่ตรงนั้น ในเสื้อเชิ้ตสีขาวที่เคยใส่ในวันที่เขาเสียชีวิต ผมของเขาเปียกน้ำเหมือนเพิ่งขึ้นจากคลอง น้ำหยดจากปลายผมลงบนพื้นดิน กลิ่นดินผสมกับกลิ่นเน่าอ่อนๆลอยขึ้นมา มาลิเริ่มหายใจที เธอพยายามจะลุกขึ้น แต่ขาของเธอสั่นจนไม่อาจขยับได้ พี่ชายของเธอยกมือช้าๆ มือที่ซีดขาวและเย็นเหมือนหิน เขาเอื้อมมือไปตรงหน้า และพูดด้วยเสียงที่เบาราวกับสายลม กลับบ้านเถอะมาลิ เสียงนั้นก้องอยู่ในหูของเธอ มันไม่ใช่เสียงจากคนเป็น แต่เป็นเสียงที่แทรกด้วยความว่างเปล่า เหมือนเสียงที่สะท้อนจากในหุบเขา หรือจากข้างในหลุมลึกที่ไม่มีสิ้นสุด มาลิขยับตัวถอยหลัง มือของเธอสัมผัสหญ้าที่เปียกน้ำ เย็นจนเหมือนน้ำแข็ง ดวงตาของเธอไม่อาจละจากกลางตรงหน้าได้ พี่ชายของเธอเดินเข้ามาใกล้ แต่เท้าของเขาไม่เหยียบพื้น มันลอยเหนือพื้นเพียงเล็กน้อย ทุกครั้งที่เขาก้าว ไม่มีเสียงฝีเท้า มีเพียงเสียงลมหวิววิวที่ลอดผ่านต้นกล้วย มาลิพยายามตะโกน แต่เสียงของเธอถูกกลืนไปกับความเงียบของคืน รอบตัวมีเพียงเสียงจักจั่น แต่เสียงนั้นก็เริ่มช้าลง เหมือนทั้งหมู่บ้านกำลังกลั้นหายใจ เธอพยายามหันกลับเพื่อหนี แต่ทันใดนั้น มือเย็นเฉียบของพี่ชายคว้าข้อมือของเธอไว้ ผิวของเขาเย็นจนเหมือนน้ำในบ่อกลางคืน มาลิสะดุ้งสุดตัว เธอพยายามดึงมือออก แต่ยิ่งดึง แรงของเขายิ่งแน่นขึ้น พี่ ปล่อยหนูเถอะ เสียงของเธอสั่น น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่พี่ชายของเธอยังคงมองด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า ไม่มีแววรักเหมือนเดิม มีเพียงความเศร้า และความเจ็บปวดที่ลึกจนไม่อาจอธิบายได้ แสงจันทร์เริ่มเปลี่ยนสี จากสีเงินเป็นสีเทาเข้ม ลมพัดแรงขึ้น กลิ่นดินหอมในตอนแรก กลับกลายเป็นกลิ่นคาว เหมือนกลิ่นน้ำคลองที่มีซากสัตว์ตาย มาลิเริ่มร้องไห้เสียงดัง พี่ อย่าพาหนูไป หนูยังไม่อยากตาย คำพูดนั้นทำให้เงารอบตัวเริ่มเคลื่อนไหว เงาของต้นไม้ดูเหมือนจะยืดยาว และหมุนวนรอบตัวเธอ เสียงฝีเท้าแปลกๆดังขึ้นจากหลายทิศทาง เหมือนมีคนจำนวนมากเดินอยู่ในความมืด แต่ไม่มีใครให้เห็น พี่ชายของเธอก้มลง ใบหน้าของเขาเข้าใกล้เธอจนได้กลิ่นดินเปียกจากกลมหายใจของเขา หนูไม่เข้าใจ หนูต้องไปกับพี่ คืนนี้ เสียงนั้นต่ำและเย็น เหมือนเสียงจากใต้คลอง เธอส่ายหัว ไม่ หนูไม่ไป เธอรวบแรงทั้งหมดผลักเขาออก ร่างของเขาถอยหลัง แต่ไม่ล้ม เขายังคงยืนอยู่ เธอลุกขึ้นและวิ่ง วิ่งผ่านทุ่งนา เสียงน้ำกระเด็นเมื่อเท้าเปล่าของเธอกระทบพื้นโคลน ลมตีหน้าเธอแรงจนแทบหายใจไม่ออก แต่เสียงฝีเท้าของเขายังคงตามมา ไม่เร็ว ไม่ช้า เหมือนเขาเดินบนอากาศ เสียงนั้นไล่หลังเธอทุกก้าว มาลิวิ่งจนถึงสะพานไม้เก่าที่ทอดข้ามคลอง สะพานนั้นเอียงเล็กน้อย เสียงไม้ดังเอียดอาร์ตเมื่อเธอก้าวขึ้น เธอหยุดกลางสะพาน หันกลับมามอง ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง แต่หมอกสีขาวเริ่มลอยขึ้นจากผืนน้ำ หนาแน่นจนแทบมองไม่เห็นอีกฝั่ง หัวใจของเธอเต้นแรง เธอก้าวถอย และสะพานก็สั่นเบาๆ เสียงเรียกดังขึ้นอีกครั้ง มาลิ เสียงนั้นชัดเจน แต่ไม่ได้มาจากข้างหลัง มันมาจากใต้สะพาน เธอก้มลงมอง ในหมอกหนา เธอเห็นเงาของบางสิ่งอยู่ในน้ำ เป็นร่างของพี่ชาย ที่จ้องขึ้นมาด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า ปากของเขาขยับช้าๆ แต่ไม่มีเสียงออกมา มีเพียงฟองอากาศเล็กๆลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ มาลิถอยหลัง แต่ไม้บนสะพานเริ่มแตก เสียงไม้ดัง แอครก ดังขึ้นใกล้เท้า เธอกรีดร้อง แต่เสียงนั้นเหมือนถูกดูดเข้าไปในหมอก ไม่มีใครได้ยิน เธอพยายามจะหนี แต่เมื่อเธอหันกลับ มีบางสิ่งยืนอยู่บนอีกฝั่งของสะพาน รูปร่างเหมือนพี่ชาย แต่ไม่ใช่ ดวงตาของมันเป็นสีดำสนิท และเมื่อมันยิ้ม ริมฝีปากของมันฉีกยาวเกินกว่าคนทั่วไป ลมหยุดพัด เสียงจักจั่นเงียบลง โลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่ง มาลิยืนตัวแข็ง เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่งเย็นเยียบที่ไหลผ่านส้นเท้า เธอก้มลง น้ำจากคลองเริ่มไหลขึ้นมาบนสะพาน อย่างช้าช้า เธอถอย แต่ทุกย่างก้าว สะพานเริ่มจอมาหายไป น้ำเย็นสัมผัสขาของเธอ ลามขึ้นมาถึงเข่า ถึงเอว และถึงอก ในขณะที่สิ่งนั้นยังคงยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มของมันไม่หายไป มันเอื้อมมือมา และพูดเสียงเบาๆว่า คืนนี้ไม่มีใครกลับบ้านได้ เสียงของมันแทรกเข้าไปในหัวของมะลิ เหมือนเสียงกระซิบจากทุกทิศทาง ร่างของเธอสั่น ดวงตาเริ่มพร่ามัว เธอพยายามจะร้อง แต่ไม่มีเสียง ในวินาทีนั้น เธอรู้สึกเหมือนมีมือหลายคู่ดึงจากใต้น้ำ มือเย็นเฉียบ บางมือมีเล็บยาว บางมือมีผิวแห้งและแตก เธอพยายามดิ้น แต่น้ำยิ่งดึงเธอลงไปลึกขึ้นเรื่อยๆ เสียงสุดท้ายที่เธอได้ยิน คือเสียงหัวเราะเบาๆของพี่ชาย ดังขึ้นเหนือผิวน้ำ พร้อมกับแสงจันทร์ที่ค่อยๆถูกกลืนหายไปหลังหมอกหนา และทุกสิ่งกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กแห่งนั้น มีเพียงเสียงจักจั่นเริ่มร้องใหม่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เรื่องคืนพระจันทร์แห่งหมู่บ้านตอนจบ รุ่งเช้า แสงแดดยามเช้าทอดผ่านทุ่งนา หมอกที่ปกคลุมตลอดคืนค่อยๆจางหาย เสียงไก่ขันดังมาจากบ้านไม้ปลายทาง แต่บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิม แม่ของมะลิตื่นขึ้นแต่เช้า เพราะรู้สึกแปลกใจที่ลูกสาวยังไม่กลับจากบ้านยาย เธอเดินไปตามทางดินที่ทอดยาวไปถึงทุ่ง กลิ่นดินชื้นจากฝนเมื่อคืนลอยขึ้นมา ลมเช้าเย็นแต่แฝงความหม่นเศร้า เธอเดินไปจนถึงสะพานไม้เก่า ไม้บางแผ่นยังเปียก มีรอยเท้าเล็กๆปรากฏบนพื้นโคลน และมีผ้าถุงของมะลิขาดห้อยอยู่กับปลายไม้ แม่ของเธอยืนตัวแข็ง มือสั่น น้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว ชาวบ้านบางคนตามมาด้วย พวกเขามองลงไปในคลอง น้ำใสสะท้อนแสงแดด แต่ไม่มีวี่แววของร่างใคร เพียงฟองอากาศเล็กๆผุดขึ้นมาเบาๆ และกลิ่นดินแปลกๆลอยแตะจมูก เหมือนกลิ่นของบางสิ่งที่อยู่ลึกลงไป เสียงกระซิบเบาๆดังมาจากอีกฝั่งของคลอง ไม่มีใครแน่ใจว่าได้ยินหรือไม่ แต่บางคนพูดว่ามันคือเสียงของเด็กผู้หญิง ที่เรียกชื่อ แม่ อย่างอ่อนโยน แม่ของมะลินั่งลง เธอพนมมือ และพูดเสียงสั่น ลูก ถ้ามะลิยังอยู่ ขอให้ไปสู่ที่ดีเถิดลูก ลมเย็นพัดผ่านผมของเธอ กลีบดอกหญ้าลอยขึ้นจากพื้น บางคนเห็นเหมือนเงาของเด็กผู้หญิงเดินข้ามสะพาน เธอสวมผ้าถุงที่ปลิวเบาๆ และหายไปในหมอกยามเช้า จากวันนั้นไม่มีใครกล้าเดินผ่านสะพานไม้ในคืนพระจันทร์เต็มดวงอีกเลย ผู้เฒ่าในหมู่บ้านเล่าว่า คืนที่หมอกลงหนา บางครั้งจะได้ยินเสียงเพลงเบาๆลอยมาตามลม เป็นเสียงของเด็กสาวที่ร้องเพลงกล่อมฝัน เสียงเศร้าแต่สงบ เหมือนวิญญาณที่ได้พัก และทุกครั้งที่แสงจันทร์ส่องลงบนทุ่งนา กลิ่นหอมของดินจะลอยมาแตะใจ เตือนให้ทุกคนระลึกถึงคืนแห่งความเงียบ คืนที่มะลิหายไปพร้อมจันทร์ที่งดงามที่สุดในหมู่บ้าน เรื่องราวของเธอกลายเป็นตำนาน เล่าต่อกันมาไม่รู้จบ บางคนเชื่อว่าเธอยังอยู่ เพื่อเฝ้ามองคนที่เธอรัก และเพื่อเตือนทุกคนนะว่า บางคืน ความงดงามอาจซ่อนความเศร้าไว้ในเงาจันทร์เสมอ